ฮัลโหลทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปที่พักตื่นเต้นมากนะคะ ที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง เพราะว่านี่คือโปรเจกต์ใหญ่ที่ใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะทำเสร็จ มันคือเกมขนาดใหญ่ที่เป็นไฮบริดระหว่างออนไลน์ออฟไลน์ แล้วก็เป็นการรวมร่างกันของการ์ดเกม เกมตีป้อม แล้วก็มีกิจกรรม teambuilding แบบ physical ด้วย ตัวเกมจะเป็นยังไง คิดยากขนาดไหน แล้วก็ตอนเล่นจะสนุกแค่ไหน ไปฟังกันเลย ก่อนอื่นพักจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับรูปแบบของเกมก่อนนะคะ ตอนที่พักได้รับโจทย์มาก็คือที่โบสถ์ของพักอาจจะมีค่ายครอบครัวกัน จะมีช่วงเวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ที่อยากจัดเป็นเกมเพื่อสานความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้ พักก็เลยมานั่งคิดเพราะว่าในค่ายอ่ะมีคนที่หลากหลายอายุมาก มีตั้งแต่ 1 ขวบไปจนผู้สูงอายุแบบ 60 70 80 เลย เราก็เลยต้องพยายามคิดให้ครอบคลุมคนทุกกลุ่ม โจทย์คือต้องได้ความสัมพันธ์ได้ความสนุกสนาน อย่างถ้าเป็นสมัยก่อนเวลาไปค่ายเขาก็จะชอบเล่นเกมแบบที่เป็นฐานๆใช่ไหมทุกคนแบบมีกินแตงโมสาดน้ำเปียกกันอะไร ซึ่งมันก็สนุกนะ แต่ว่ามันเดิมๆแล้ว ค่ายนี้พักก็เลยอยากจะได้อะไรที่มันแปลกใหม่นะคะ แล้วก็ตามสไตล์ของพักเนาะก็จะต้องเป็นเกมที่แบบใช้ความคิดนิดนึง คือพักเป็นคนแบบไม่ใช่สายตลกโปกฮาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ พักก็จะชอบรูปแบบเกมที่แบบมีกึ่งๆใช้ความคิดเป็นแบบ puzzle แก้ปัญหาวางแผนอะไรอย่างนี้เนาะ ทีนี้แรกเริ่มเนี่ยพักก็มานอนคิดธีมก่อนค่ะว่าเราอยากจะได้ประมาณไหน คือด้วยความที่มันเป็นเกมในค่ายเราก็ต้องการสานความสัมพันธ์เนี่ย เพราะฉะนั้นมันต้องมีกิจกรรมที่เป็น physical activity หรือว่ากิจกรรม outdoor อย่างเช่นแบบการออกไปตักลูกบอลออกไปวิ่งออกไปพบปะกันแบบเนี้ยต้องมีแน่นอนพักก็เลยคิดตัวมินิเกมก่อนค่ะ ซึ่งไอกิจกรรมมินิเกมเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเกมใหญ่ เหมือนเอาตัวเกมใหญ่มาครอบกิจกรรมเหล่านี้ไว้อีกทีนึง โดยคนอ่ะจะต้องออกไปนอกห้องไปเล่นกิจกรรมเหล่านี้เพื่อให้ได้ของบางอย่างมา แล้วของชิ้นนั้นอ่ะก็จะเป็นตัวดำเนินเรื่องในเกมใหญ่ ตอนแรกพักคิดแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วพักก็มานั่ง list มินิเกมค่ะ ซึ่งมินิเกมของพักเนี่ยก็มีประมาณนี้ เกมแรกก็จะเป็น splashback นะคะ ก็คือเหมือนเอาลูกบอลใส่กะละมังแล้วก็โยนไปข้างหลังเนี่ย แล้วก็เทคนข้างหลังก็ต้องส่งต่อไปเรื่อยๆให้จนถึงคนสุดท้ายเนาะ แล้วก็มี scoop and score อันนี้ก็คือเอาไม้ตักปลาค่ะไปตักลูกบอลแข่งกัน 2 ทีมเนาะ ใครตักได้มากกว่าก็ชนะ Straw Challenge อันนี้ก็เป็นหลอดดูดค่ะ แล้วก็ดูดกระดาษชิ้นเล็กๆขึ้นมาเหมือนดูดขึ้นมาแล้วก็เอามาปล่อยในชามของเราอะแล้วก็แข่งกันหลายๆคน Rope and Roll อันนี้จะเป็นเกมที่เหมาะกับผู้สูงวัยนิดนึงเนาะ เพราะว่านั่งเล่นได้สบายๆ ก็คือนั่งหันหน้าชนกัน 2 ทีม แล้วก็เอาไอ้ตัวแกนกระดาษทิชชู่อะร้อยใส่เชือกจากคนแรกแล้วก็ร้อยร้อยร้อยคือเชือกมันจะยาวๆทั้งแถวใช่ปะแล้วก็ร้อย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 ไปจนถึงคนสุดท้าย ถ้าฝั่งไหนที่ร้อยแกนกระดาษทิชชู่ไปหมดกะละมังก่อนอะก็ชนะค่ะ The Warrior Dash อันนี้จะเป็นวิ่งเปรี้ยวแบบมีอุปสรรคนะ อันนี้ก็จะให้เด็กๆไปวิ่งกันในที่ค่ายอ่ะพักก็ตั้งเป็นโซนที่มีเครื่องเล่นเด็กเนาะ แล้วก็เอาเชือกไปขึงๆให้เด็กเขาแบบมุดมุดมุดอะไรเงี้ย ก็สนุกดีนะคะ Train to Castle อันนี้น่าจะเป็นเกมที่หลายๆคนเคยเล่นเนาะ ก็คือเอากระดาษอะวางบนพื้น แล้วก็มีกฎว่าคนที่ต่อแถวอะห้ามเหยียบหญ้าค่ะ ต้องเหยียบบนกระดาษเท่านั้น แล้วก็จะต้องเดินไปจนถึงอีกฝั่งหนึ่งให้ได้ คือเขาก็จะต้องเหยียบบนกระดาษไป ทุกคนเนี่ยค่อยๆเหยียบเหยียบไปจนกระดาษหมด คนท้ายสุดอ่ะก็ต้องส่งกระดาษแผ่นสุดท้ายอ่ะมาที่คนแรกแล้วก็วาง แล้วก็ 9 9 9 9 กันไป แล้วคนสุดท้ายก็ส่งกระดาษมาอีกอย่างเงี้ย Up and Under อันนี้ก็เป็นเกมที่เห็นเยอะมากใน Pinterest นะ ก็คือเขาจะมีลูกบอลบนพื้น แล้วก็ให้คนอ่ะตีลูกโป่งขึ้นไป แล้วก็ระหว่างที่ลูกโป่งลอยอยู่ในอากาศอ่ะเขาก็เก็บลูกบอลใส่ตะกร้าของตัวเอง เก็บลูกบอลใส่ตะกร้า แล้วก็ตีลูกบอลเก็บลูกบอลใส่ตะกร้าอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนถ้าลูกโป่งของใครตกพื้นอ่ะ ก็คือถือว่าหมดเวลา คนนั้นก็คือจะได้แต้มแค่เท่าที่มีในตะกร้านะคะ แล้วก็เทียบกันดูหลาย ๆ ทีมว่าทีมไหนได้ลูกบอลมากกว่า ทีมทูบเกมนี้ก็สนุกมากเลยทุกคน ก็คือเราจะมีรางอ่ะ แล้วก็เอาลูกบอลอ่ะไหลจากรางคนนึงแล้วก็ไหลต่อไปอีกคนนึงต่อต่อต่อไปจนถึงคนสุดท้ายใช่ไหม แต่ว่าระยะทางระหว่างคนแรกจากคนสุดท้ายอ่ะมันจะได้แค่นิดเดียว แต่ว่าเขาอ่ะต้องเลี้ยงลูกบอลเนี่ยไปจนถึงเส้นชัยตรงสุดท้าย เพราะฉะนั้นคนแรกอ่ะที่ลูกบอลไหลไปแล้วอ่ะเขาต้องวิ่งไปต่อท้ายวิ่งไปต่อท้ายแบบเนี้ยแล้วก็รับลูกบอลรับลูกบอลไปเรื่อยๆ อันเนี้ยสนุกมากๆเลย แล้วก็เป็นกิจกรรมที่สร้างความสามัคคีได้ดีมากๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมใบ้คำค่ะ word hint อันนี้ก็ธรรมดาเนาะแล้วเขาจะมีฐานเกมพิเศษอีก 2 ฐานค่ะ ก็คือเป็นเกมชิมขนมกับชิมน้ำ ซึ่งเราก็จะมีขนมที่แบบ คล้ายๆกันอะเสร็จแล้วให้ปิดตาชิมแล้วให้เขาเดาว่ามันคืออะไร อย่างเช่นแบบโอริโอครีมโออย่างเงี้ย ก็ให้ชิมแล้วเดาว่าเป็นอันไหนเนาะ อย่างเช่นแบบโค้กเอสเป๊ปซี่อะไรเงี้ย ก็คือให้ชิมแล้วก็ให้เดาว่าเป็นขวดไหน มีแบบโค้ก sugar กับ no sugar อะไรเงี้ย ทีนี้กลับมาที่ตัวเกมใหญ่ค่ะ คือพักอะไอเดียพักอะอยากได้เกมแบบตีป้อม คืออยากจะสร้างปราสาทขึ้นมาเลยเป็นป้อมใหญ่ๆเลยนะ วันจริงแล้วก็มีปราสาทตั้งๆอยู่บนพื้นแล้วทำตรงพื้นเป็น map ใหญ่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็ได้ไอเดียมาว่าวิธีการยึดป้อมน่ะ ก็อาจจะให้เอาธงไปปักบนปราสาท อย่างเช่นสมมติปราสาทนี้ต้องปักทั้งหมด 7 ธง แล้วเขาก็เอาธงสีของเขาอะไปปักบนปราสาท 1 2 3 4 5 6 7 ถ้าได้ครบ 7 ธงปุ๊บเขาก็จะได้รับปราสาทนั้นไปครอบครอง แล้วก็ได้คะแนนของปราสาทนั้นไปค่ะ ทีนี้พอปิ๊งไอเดียแบบนี้ก็เลยได้ธงมาเป็นตัวดำเนินเกมหลักค่ะ เวลาที่คนออกไป outdoor เพื่อจะเล่นเกมต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องแข่งขันแข่งกับทีมนู้นทีมนี้ หรือว่าบางทีก็แข่งกับเวลา เพื่อที่จะได้ธงมาครอบครอง แล้วเขาก็สามารถเอาธงนี้มาปักเพื่อที่จะยึดป้อมได้ ทีนี้ลักษณะของเกมใหญ่เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ turn base หรือว่าเล่นกันเป็นตาตา คือเรามีทั้งหมด 9 สี 9 ทีม แต่ละคนก็จะมีธงสีของตัวเอง ตาทีมไหนทีมนั้นก็เอาธงไปปัก ตาทีมต่อไปทีมนั้นก็เอาธงไปปัก คือแต่ละทีมจะเดินได้ตาละธงเท่านั้นเพื่อความเท่าเทียมค่ะ แล้วไม่ใช่แค่ตัวปราสาทนะที่สามารถยึดได้ เราก็จะมีป้อมใหญ่ป้อมเล็กมีหมู่บ้าน ซึ่งคะแนนก็จะไล่เรียงกันลงมาตามจำนวนธงที่ต้องการค่ะ อย่างตัวปราสาทใหญ่เนี่ยต้องการทั้งหมด 7 ธง ป้อมใหญ่ที่รองลงมาเนี่ยต้องการทั้งหมด 3 ธง ป้อมเล็กต้องการ 2 ธง มีโรงแรมต้องการ 2 ธง แล้วก็บ้านต้องการ 1 ธงค่ะ ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยก็จะได้คะแนนไม่เท่ากัน แน่นอนว่าปราสาทที่ ต้องการธงมากที่สุดเนี่ยก็จะได้คะแนนมากที่สุด นอกเหนือไปจากนั้นจุดที่มีปราสาทอยู่แล้วมีป้อมอยู่รายล้อมเนี่ยถ้าเราสามารถยึดจุดแต่ละจุดที่ติดติดกันได้เนี่ยก็จะเกิดการ synergy ขึ้นค่ะ ก็คือถ้าสมมติได้ปราสาทแล้วได้ป้อมข้างๆเนี่ยถ้ามันมีเส้นที่เชื่อมกันอยู่ตรงนั้นน่ะจะเป็นคะแนนโบนัสที่เราจะได้เพิ่มมา ถ้าเรายึดได้ 2 ป้อมติดกัน ทีนี้ได้ตัวเกมหลักได้ไอเดียเรื่องธงได้พวกนี้เป็นภาพออกมาหมดละเพราะก็มานั่งคิดว่าเออเราอยากจะให้ลูกทีมทุกคนอะมีความ unique มีความเป็น character ของตัวเอง เพื่อที่เขาจะได้อินกับเกม แล้วก็มีส่วนร่วมมากขึ้น ก็เลยคิดเป็น character card ออกมาค่ะ ซึ่งลูกค่ายทุกคนเลยนะ ประมาณ 200 คนก็จะได้ character คนละ 1 ใบ ทุกคนจะมี character 1ตัวเป็นของตัวเอง ก็จะมีความสามารถพิเศษต่างๆ ตามนี้เลยค่ะ การ์ดแรกนะคะ Shepherd อันนี้จะเป็นหัวหน้าทีม ซึ่งแต่ละทีมอาจจะมีการ์ดนี้แค่ใบเดียวเท่านั้น ซึ่งไม่มีความสามารถพิเศษอะไรค่ะ ต่อมาจะเป็น The Prophet หรือว่าผู้พยากรณ์นะ คนนี้จะมีความสามารถคือสามารถถอนธงสีของคนอื่นได้ The Disciple หรือว่าสาวกนะคะ คนนี้ก็จะสามารถสร้างโล่ครอบปราสาทที่เรายึดไว้ได้แล้วเพื่อให้คนอื่นจะมาถอนธงออกจากเราไม่ได้ค่ะ God Warrior คนนี้จะสามารถระเบิดหมู่บ้านให้หายออกไปจาก map ได้เลย Wise Counselor คนนี้จะมีความสามารถพิเศษที่เป็น key ของเกมเลยค่ะ ก็คืออย่างปราสาทต้องการทั้งหมด 7 ธงใช่ไหม ถ้าสมมติว่าเราปักไปได้แล้ว 4 ธง แล้วมีสีอื่นมาปักอีก 3 ธง เราสามารถใช้ Action Card นี้เพื่อที่จะเปลี่ยน 3 ธงเนี้ยให้กลายเป็นธงสีของเราได้ทั้งหมดเลยค่ะ Character Card ต่อไป The Brave Princess นะ อันนี้สามารถเอาการ์ดไปแลกธงได้ 1 ชิ้น เหมือนกับได้ธงฟรีมา 1 อันค่ะ ต่อไป Angel Guardian นะคะ อันนี้เหมือนเป็นการ์ด protection เวลาที่ใครจะมาถอนธงเรา หรือใครจะมาใช้ Action Card ระเบิดเมืองของเราต่างๆ เราสามารถใช้ Angel เนี่ยเพื่อที่จะป้องกันได้ค่ะ รูปการ์ดทั้งหมดเนี้ยพักใช้ Mid Journey วาดให้นะทุกคน ก็วาดออกมาสวยงามเลย มีแต่คนถามว่าแบบวาดได้ยังไงนะคะบอกอ๋อไม่ได้วาดเองค่ะ AI วาดให้ ทีนี้ที่โบสถ์เราก็ทำงานกันเป็นทีมค่ะ พอพักได้นำไอเดียเหล่านี้ไปประชุมกับเพื่อนๆครั้งแรกเนาะ ก็มีคำถามมาบอกว่า แล้วเพื่อนๆที่ออกไปตามล่าธงไปหาธงไปเล่นมินิเกมอยู่ข้างนอก เพื่อที่จะได้ธงเนี่ย เขาจะมีส่วนร่วมกับตัวเกมใหญ่ในห้องส่งหรือเปล่า เพราะว่าตัว map เนี่ยเราวางไว้ในห้องประชุมเนาะ สร้างเป็น map ใหญ่ ๆ เลย แล้วก็มาปักธงกันอยู่ตรงนั้นอ้าวแล้วคนที่ออกไปหาธงข้างนอก ซึ่งน่าจะเป็นคนส่วนใหญ่ในค่ายเนาะ เขาจะรู้การดำเนินเกมในห้องได้ยังไง ทีนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่จะต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาค่ะทุกคน คือนอกจากที่เราจะสร้างแผนที่ map อันใหญ่ในห้องจริง ๆ แล้วเนี่ย เราจะต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมาเพื่อ duplicate map เนี้ยขึ้นไปบนจอด้วย เพื่อที่คนที่อยู่ข้างนอกห้องเนี่ยจะสามารถเข้าในลิงก์แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวของการปักธงได้ตลอดเวลาค่ะ เหมือนเป็นการไลฟ์ตัวเกมให้คนข้างนอกได้ดูด้วยประมาณนี้เนาะ ซึ่งพักเองก็มีน้องชายเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่แล้วนะคะ เรื่องแบบนี้เราสบายมากเราให้น้องเราช่วยเขียน ก็จริงๆส่วนตัวพักเองอะพักเขียนโปรแกรมไม่เป็นนะทุกคน แต่ว่าพักก็เล่า concept แบบเนี้ยให้น้องชายฟังใช่ปะเขาก็ช่วยร่างโครงขึ้นมาคร่าวๆ แล้วเขาก็ใช้ format ที่ชื่อว่า JSON นะคะ เขาบอกว่าเป็น format ที่คนทั่วไปอ่านง่าย พักก็ได้มีโอกาสเข้าไปแก้ตัวโค้ดในบางส่วนด้วยเนาะ
ฮัลโหลทุกคน วันนี้พักกำลังนั่งทำเกมค่ายอยู่นะคะ ก็เป็นเวลาที่ลูกนอนนะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าตอนแรกอะพักทำแผนที่โดยวาดใน iPad นะคะ คือพักก็ไปหา background มาจากแบบพวก Freepik อะไรพวกนี้แบบรูปที่เขาให้ใช้ได้ฟรีอะแล้วก็เอามานั่งพลอตจุดด้วยมือเองนะ ว่าเราอยากได้ตัว ปราสาทต่างๆ หรือว่าป้อมต่างๆเนี่ยอยู่ตรงจุดไหนใน map บ้างนะ อันนี้พักก็แบบ random เลย คือใช้มือจิ้ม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 ลงไป แล้วก็ตัวที่เป็นเส้น Synergy ตัวเนี้ยก็วาดด้วยมือเช่นกันนะคะ ก็คือแบบสุ่มเลยอะแบบเราจุดได้ตรงไหน เราอยากให้เส้นมันอยู่ตรงไหนก็คือแบบวาดเขียนวาดเองเลยนะ ไม่ได้มีหลักการใดๆนะ ก็คือแบบวาดมือทั้งหมด เสร็จแล้วพักก็เอารูปนี้นะคะ เข้ามาใส่ในโปรแกรม Paint เพื่อที่เราจะจิ้ม coordinate ของมันนะ คือเวลาที่เราเขียนโปรแกรมอะเราไม่สามารถเขียนเป็นภาพได้ใช่ปะทุกคน คือเราต้องเขียนเป็นโค้ด เพราะฉะนั้นเวลาใช้โค้ดอะมันต้องใช้ตัว coordinate ว่าไอตัวตุ่มแต่ละตุ่มเนี่ยมันอยู่พิกัดไหนเป็น x กับ y นะ ซึ่งเราจะต้องทำ coordinate ให้เป็นแบบ0ถึง1อะพักก็เลยเอามาใส่โปรแกรม Paint แบบนี้นะคะ นี่แบบนี้เลยทุกคน เสร็จแล้วตอนแรกอะคือพักก็ต้องดูก่อนว่าไอ้ค่า x กับ y จำนวนเต็มอะมันเท่าไหร่ อันนี้ถ้าทุกคนเห็นจากรูปอะก็จะเห็นว่ามันเป็น 2560คูณ1707 ใช่ปะ อันเนี้ยก็คือความกว้างยาว เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ความแนวนอนแล้วค่อยแนวตั้งของรูปอะความกว้างความสูงอะไรอย่างเงี้ยแล้วกัน ความกว้างความสูงของรูปนะ ก็คือเป็น x กับ y แบบนี้ ทีเนี้ยในรูปอะพักก็จะจิ้มเอาเมาส์เนี่ยทุกคนเห็นเมาส์ไหมเนี่ย เอาเมาส์ไปจิ้ม สมมติเราจะเอาตัวนี้ใช่ปะเราก็จิ้ม คือจิ้มไว้ไม่ต้องกดอะไรเลยนะ เสร็จแล้วใน Paint นะมันสามารถบอกพิกัดเราได้ทุกคน มันบอกว่า x เท่าไหร่ y เท่าไหร่ใช่ปะก็คือ 168 กับ 66 ทีเนี้ยพักก็จะเอาค่านี้มาคำนวณใน Excel นะคะ ด้วยการเอาค่านี้มาใส่ในช่องเนาะ เมื่อกี้จิ้มแต่ละรอบไม่เท่ากัน คือรูปมันพิกเซลมันใหญ่อะทุกคน จิ้มแต่ละครั้งมันก็จะเหลื่อมนิดนึง แต่ว่าจริงๆมันไม่เป็นไรหรอก มันก็อยู่ใกล้ๆประมาณแถวๆนั้นนั่นแหละ มันไม่ได้ทิ้งกันมากนะ พักก็จะเอา x กับ y มากรอกค่าที่เราได้มานะ เสร็จแล้วตรงสูตรเนี่ย พักก็จะเอาค่า x หารด้วยความกว้างทั้งหมด แล้วก็ค่า y หารด้วยความสูงทั้งหมด อันเนี้ยเราจะได้ coordinate ที่เราจะเอาไปใช้ในการเขียนโปรแกรมจริงๆนะคะ มันก็จะเป็นแบบเต็มหนึ่งอะทุกคนลองนึกภาพว่าภาพของเราเนี่ย มันคือแบบด้าน x อะอันมุมซ้ายสุดคือ0ไปจนขวาสุดคือ1แล้วจุดของเราอยู่ตรงไหนอะอันนี้มันก็แบบ0จุดตรงกลางก็เป็น 0.5 ใช่ปะ ตรงนี้ก็จะแบบ0.0 เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยที่เมื่อกี้เราดูเนาะ เสร็จแล้วด้านยาวก็เหมือนกันจาก 0 ไปจนถึง 1 วิ่งไปนี่เนาะ ทีนี้การเขียนโปรแกรมมาทุกคนคือจะบอกว่าพักอะเขียนไม่เป็นนะโปรแกรม <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ดู อันนี้มันจะเป็นฟอร์มรูปแบบ JSON นะคะ อันนี้คือน้องชายพักบอกมานะพักก็ไม่รู้เรื่องหรอกว่ามันคืออะไร นี่มันจะเป็นรูปแบบแบบนี้เลย ก็คืออันเนี้ยคืออันที่น้องชายพักอะเขาขึ้นโครงมาให้ทั้งหมดแล้วนะ คือเขาเขียนให้หมดเลย แต่ว่าไอ้พวกพิกัดอะอย่างทุกคนดูตรงเนี้ย เนี่ยมันก็จะคือพักเขียนไม่เป็นนะ แต่ว่าพอเรามาแกะโค้ดที่คนอื่นเขียนอะมันก็พอจะอ่านออกอยู่ อย่างเช่นแบบ อันนี้เราบอกว่าโอเคเรามีปราสาทใช่ปะโค้ดของมันคืออะไร C1 เป็น type เป็นปราสาท ชื่อเป็น C1 แล้ว position อันเนี้ยก็คือ coordinate ที่เราจิ้มมาจาก Paint เมื่อกี้แล้วก็จะมาใส่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพัชจะทำ Excel แล้วพัชจะทำเป็นสูตรเอานะ แล้วเราก็จะก๊อปทุกอย่างมาแปะลงไปในโค้ดนี้นะ อันนี้ตอนแรกเป็น coordinate ที่แบบทำไว้คร่าวๆก่อนอะแบบยังไม่ได้เป็นของจริง แต่ว่าพอเป็นของจริงปุ๊บอะพักก็แบบเกรงใจน้องไง เพราะว่ามันแก้เยอะมาก ไอตัวตุ่มๆเนี่ยมันมีแบบเป็นร้อย200อะทุกคน แล้วมันใช้เวลาเยอะ เวลาที่เราต้องมานั่งจิ้มทีละอันอะก็เลยเดี๋ยวมานั่งแก้เองนะคะอ่ะพาไปดูโค้ดตรงสีทีมเงี้ย คือทุกคนถ้าให้พักเขียนเองอะพักก็เขียนไม่เป็นนะ แต่ว่าถ้าเราอยากจะแก้สีอะมันพอดูออกอะเห็นป่ะอะสมมติอันเนี้ยเป็นทีมสีแดง แล้วก็เนี่ย scoreboard background ใช่ป่ะ มันคือสีอะไรแล้วถ้าเราอยากแก้สีตรงเนี้ยก็คือแค่ไปหาโค้ดสีมาแล้วเอามาแปะลงไปเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่พักจะทำนั่งทำวันนี้ให้เสร็จนะ ก็คือการปักหมุดไอตัวพวกป้อมทั้งหลายบ้านทั้งหลายให้หมด แล้วก็เลือกสีที่ชอบนะคะ
ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของการมีตัวโปรแกรมเนี่ยก็คือมันบวกคะแนนให้เราค่ะทุกคน เพราะว่าถ้าเราทำแค่ map ที่เป็น physical ในห้องส่งใช่ไหม เราจะต้องมานั่งบวกเองว่าโอเค คนนี้ได้ปราสาทแล้วได้กี่คะแนน คนนี้ได้ป้อมนี้ได้กี่คะแนน บวกกับเส้นที่เชื่อมกันอีกกี่คะแนน ซึ่งมันมีโอกาสพลาดสูงมากอะถ้าใช้มือบวกนะ เพราะว่าตัว map เนี่ยมันใหญ่แล้วมันมีจุดที่ปักหลายจุดมากๆ โอเคค่ะ ทีนี้พอเขียนโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย พักเข้าไปทำ map แก้จุดต่างๆ ปัก coordinate เลือกสีสันทุกอย่างโปรแกรมออกมาสวยงามเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะต้องมีการ test run กันก่อนเล่นจริงค่ะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยค่อนข้างซับซ้อนเลย ในค่ายเนี่ยเราแบ่งกลุ่มไว้หมดแล้วว่ามี 9 กลุ่ม 9 สีเนาะ แล้วเราก็กำหนดหัวหน้าทีมแต่ละทีมไว้หมดแล้วด้วย เพราะฉะนั้นพักก็เลยเรียกประชุมหัวหน้าทีมทั้ง 9 คนน่ะมาทำการ brief ก่อน เพราะว่าวันจริงเราอาจจะไม่ได้มีเวลามากพอที่จะอธิบายทุกอย่างได้อย่างละเอียดค่ะ เราก็ได้มีการเล่นเกมรอบ trial ด้วยหรือว่าเป็นรอบทดลองนะ
ไม่ใช้โล่หาย
ต่อมาเป็นพี่แชมป์สีเหลืองค่ะ
ไป ขึ้นไปดูสีน้ำเงินหน่อย ลองเหล่ๆขึ้นไปดูสีน้ำเงินใช้ Prophet
Prophet
B23
Prophet B23 ค่ะ เมื่อกี้ระเบิดโลกแล้ว
Angel ไหมครับ
ต้องใช้แล้วมั้งคุณเนี่ย
ไม่ใช้ มีใครอยากลงธงตรง P2 P3 ไหมครับ
เสร็จแล้วหลังจากวันนี้นะคะ ก็มีอีกวันหนึ่งที่พักต้องลางานเลยนะทุกคนเพื่อที่จะมาจัดการทำพวก manual ต่างๆ เพื่อใช้ในการอธิบายนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาในการอธิบายเกมน้อยมาก เราต้องทำทุกอย่างให้กระชับที่สุดพักก็มานั่งทำพวกสไลด์ต่างๆเนาะ character มีอะไรบ้าง ป้อมได้กี่คะแนน สีมีกี่สีทำสไลด์ให้เข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดในการอธิบายค่ะแล้วตัวการ์ดเนี่ยพักก็สั่งลงพิมพ์ปริ้นมานะคะ หลายร้อยใบก็ไปซื้อซองมาแล้วก็มานั่งจับใส่ซองด้วยนะ เพราะว่าวันจริงกลัวมันจะแบบฉีกขาดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
คนตอนนี้พักก็ หนีลูกมาอยู่ร้านกาแฟนะคะ เพื่อที่จะมาเคลียร์งานเกมของเรา ตอนนี้พักกำลังทำอันนี้อยู่นะ จะเป็นสไลด์ manual ของการเล่นเกมนะคะ คือเกมแบบซับซ้อนมาก ต้องทำ manual ให้ ทุกคนได้อ่านกันเนาะ จะมี manual ของตัวเกมใหญ่ แล้วก็จะมี manual ของตัวมินิเกมนะ อันนี้ยังทำไม่เสร็จเลย
และแล้ววันจริงก็มาถึงค่ะ
ฮัลโหลทุกคน นี่คือการทำงานของพวกเรานะคะ
หิวข้าว
ปักธงมีสถาปนิกอยู่ตรงนี้หนึ่งคน มีปราสาทใหญ่ของเรานะคะ อันนี้เป็นวิธีตั้งที่ออกแบบโดยสถาปนิกของเรา
เหลืออยู่คนเนี่ย
ตั้งได้แบบ ตุ่ม
ช่วยติดเป็นหลอดก็ได้ เอาหลอดติดขวด
นี่ อยู่ได้แบบไม่มั่นคงเท่าไหร่ ตอนนี้เรากำลังวาง จุดพิกัดต่างๆ ลงบนแมปบนพื้นนะคะ คือปัญหาก็คือเราวางจากจุดหนึ่งไปชนกับอีกจุดหนึ่งเสร็จแล้วมันก็ไม่ตรงกัน ไปเบียดกันตรงกลาง
แล้วคุณก็วางให้มัน
คุณพิสุทธิ์คุณจะตีก่อนไหมเดี๋ยวก็ตี
เสร็จแล้วนี่ตีกรอบเสร็จแล้ว ที่เหลือกระจาย
เรียบร้อยแล้ว นี่คือแมปของเรา โอ้โห
ในรอบแรกนะครับสำหรับสี Light Blue
ทีมงานค่ะ ปิดตาชิม หานี้ยากนะ
ไปรับประทานเบรกได้นะครับผม เบรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยนะครับ
ก็สนุกสนานนะ นอกจากธงที่เราจะได้จากมินิเกมแล้วเนี่ย เรามีการเอาธงไปซ่อนตามจุดต่างๆ ในสถานที่ค่ายนะ เพื่อให้ลูกค่ายอ่ะไปแบบหาธงที่ปักอยู่ตามต้นไม้บ้างตามแบบ ใต้พุ่มไม้บ้างอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะมีคนกลุ่มนึงที่วิ่งหาธงกัน แล้วก็จะมีคนที่แบบออกไปเล่นเกมอย่างแข่งขันเพื่อที่จะล่าธงมาให้ได้มากที่สุด ส่วนบูธที่เป็นชิมขนมชิมน้ำอันเนี้ยก็คนแน่นตลอดเวลานะคะ เพราะว่าเป็นเกมที่ง่ายๆ แล้วก็ได้กินขนมด้วยเนาะ เราพักก็แบบเซอร์ไพรส์มากที่เด็กๆอ่ะสามารถแยกออกระหว่างเลกับเทสโต้อ่ะทุกคนแบบปิดตากินแล้วเขารู้ว่ามันเป็นยี่ห้ออะไรอ่ะคือแบบเก่งมากเลยนั่นแหละค่ะทุกคนนี่ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งในปีนี้นะที่พักใช้เวลาทำเยอะมากๆ แต่ก็ enjoy ที่ได้ทำนะคะ enjoy ที่ได้คิดแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่รู้สึกสนุกมากๆในกระบวนการทำกระบวนการวางแผนทั้งหมดเนาะจริงๆเสียดายเหมือนกันนะเพราะว่าเราแบบคิดมาแล้วก็วางแผนทำเขียนโปรแกรมอะไรออกมาเยอะมาก แต่ว่าได้ใช้จริงๆแค่ครั้งเดียวนะคะ ใช้แบบเล่นแค่2ชั่วโมงเองก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะเอาเกมของพักไปใช้ไปเล่นในค่ายไปทำ teambuilding อะไรอย่างงี้นะ ก็ DM มาหาพักใน IG ข้างล่างได้นะคะ พักสามารถให้ลิงก์ตัวเกมที่เป็นออนไลน์ไปใช้ได้เนาะโอเคนะคะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พักหน่อยนะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาแบบนี้ในอนาคตเนาะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย